เลี้ยงคอกแรกตายสี่ตัว
แต่พอคอกสองปุ๊บก็เลยหาข้อมูลทางเน็ตอย่างนี้
หาข้อมูลดูว่ามันมียาตัวไหนที่ให้หมูกินแล้วมันจะไม่ ไม่ป่วยเพราะ
อ่า
ฉีดยาไม่เป็น
อ่าเพราะไม่อยากฉีด
ไม่อยากฉีด
อ่า
ก็เลยไปดูในโฆษณาไบโออะไรไบโอพิก
ไบโอพิกอ่า
ก็เลยลองสั่งมาก็ ลองมาทดลองดูก่อน
ฮะ
มันก็ไม่ไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเป็นหวัดไม่ค่อยง่ายๆก็จะมีเจ็บขามั่งเวลามันวิ่งไล่กันธรรมดา
<laughs>
ลื่นตีลังกา
มันก็กินเก่งนะกินดี
ดูว่ากินเก่งเหรอ
ครับกินเก่ง
อืม
ระบบระบบย่อยดี
แล้วไม่ ไม่มีกลิ่น
อ่า
ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องท้องเสียอะไร
อืม
ก็เลยว่าเออลองลองลองพอดีแฟนเขาลองยี่ห้อนี้เขาก็โอเคก็ ใช้แต่ต้องใช้ตลอดอะ <laughs> ถ้าจะเลี้ยงงู
ครับ